เดินมาอีกจักหน่อย โอ้ ต้นเขืองโคตรงามเลย เห็นบ่นี่ เอาไปแกงกินเนาะ เนี่ยครับ งาม ต้นงามดี เอาไปแกง โอ้ ยานางจะมันหลาย นี่ครับ เนี่ยต้นสาบเสือ ไผเป็นแผลก็รักษาเอาอันนี้ แผลหายเลยครับ แผลว่าแสบแผลสวดแผลอันนี้ รักษาแผลได้ ต้นสาบเสือเยอะมากเลย นี่ครับ นี่ต้นบักเล็บแมว กำลังน้อยอยู่ บ่โดนก็ได้กินครับ เพราะว่ามันอันนี้มันบ่โดนเด้ มันเกิดมาบ่โดนมันได้กิน แต่ผมเกิดมามันก็พ้อแล้วครับ ต้นบักอันนี้เล็บแมว ก็พอได้กินอยู่ ขอให้มีความสุขหลายๆ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ